สวัสดีครับ ผมไอซ์นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาย้อมผมสีชมพูนะครับ ดูดิ ผมยังสีส้มอยู่เลยอะ ออกส้มๆขาวๆใช่ไหมครับ เห็นปะ เนี่ย จะเป็นสีชมพูไหมไม่รู้ รอดไม่รอดไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่ผมใช้นะครับ นั่นก็คือเห็นไหม A24 นะครับผมแล้วก็อีกสีนึงเป็นสีเทาอ่อนครับผมนี่เห็นไหมฮะนี่เดี๋ยวเราจะเอาสองสีนี้มาประกบกันนะครับ จะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะสีเทานะครับจะใช้ปริมาณที่มากกว่า ส่วนสีชมพูเนี่ยอันเนี้ยใช้แค่นิดเดียวจะเป็นเขียวๆนะแต่ก็มาลองดูกันครั้งแรก มา คราวนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการย้อมนะฮะดูให้ดูก่อนว่า ย้อมเสร็จแล้วนะครับทั้งหัว ตรงนี้ผมจะเว้นสีดำนะครับผม ให้มันดูเก๋ๆให้ดูมีอะไร มาแล้วครับสีผมสีใหม่นะครับ ก็จะบอกว่ามองในกล้องอย่างเงี้ยมองไม่ค่อยออกนะครับ เพราะว่า ไอ้ไฟข้างหลังผมมาสีม่วงนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่าผมเป็นสีอะไร จริงๆมันชมพูมากเลยนะ เนี่ยมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย